สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับว่าเซ็ตติดลบไปที่ 3.66 จุดนะครับ วันนี้เซ็ตนะครับ SET50 นะครับ ติดลบไป 3.66 จุดนะครับ เรามาดูพอร์ตของเรานะครับ ที่ลงทุนไปวันนั้น 89 บาทจุด 13 สตางค์นะครับ ก็เข้ามานี่เป็นรหัสแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่กองทุนรวมนะครับ กองทุนรวมของเราจะเป็นกองทุนรวมSET50นะครับ วันนี้เราติดลบไป 2 บาทจุด 19 สตางค์นะครับ จากวันก่อนจนถึงวันนี้ที่เราซื้อกองทุนรวมและหุ้นนะครับ สลากหุ้นกองทุนรวม แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเราติดลบไป 80 นะครับ แต่ว่ากองทุนรวมวันนี้เราติดลบไปยังไม่ถึง 10 บาทเลยนะครับ ติดลบไปแค่ 2 บาท 19 สตางค์เท่านั้นนะครับ ผลการนี้ก็ประเมินไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราดูวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ ขอบคุณครับ